ครับวันนี้กลุ่มผมจะมาอธิบายการทำงานของอินเวอร์เตอร์ ของ Mitsubishi ดี สี่ร้อย นะครับผม อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับมันเป็นมอเตอร์ที่ใช้เฟสเดียว สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เฟสหนึ่งเนี่ยคือเป็นเป็นไฟ input เข้า หนึ่งเฟสใช้แรงดันที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผมตัวนี้มีอ่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถขับโหลดได้ที่ ตามสเปคด้านข้างนี้เขียนบอกนะครับผมคือ เอฟ อาร์ ดี เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับผม สองจุดศูนย์ เค นี้หมายถึง กำลังวัตต์นะครับ สองร้อย วัตต์ ก็คือถ้าเกิดแปลงเป็นแรงม้าก็คือได้แค่หนึ่งส่วนสี่แรงม้าที่จะสามารถไปขับโหลดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้คือมีโหลดนะครับ ถ้าเกิดเป็น no load มันสามารถขับหนึ่งแรงม้าได้อยู่นะครับผม ทีนี้จะใช้ค่าจะใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้เป็นมันต้องตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ว่าจะให้ทำงานยังไงนะครับผม ในส่วนประกอบของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือเป็น L กับ N ส่วนไฟออกจะเป็นขั้วของมอเตอร์นะครับ เป็น U V W นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นขา พี อี คือขา ground นะครับ ด้าน panel ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะมีปุ่มทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ มี Run มี Stop Reset มีโหมด Set แล้วก็ พี ยู อีกทีนะครับผม ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็น Dial นะครับผม ปุ่มหมุน ส่วนไฟสถานะ นะครับผมจะมีไฟ run ไฟมอนิเตอร์ ไฟโปรแกรม พี ยู เอ็กซ์ เท็น แล้วก็การต่อเน็ตนะครับผม อันนี้จอ L แอล ซี ดี แอล อี ดี นะครับ จะเป็นหลอดไฟโชว์สถานะต่างๆนะครับผม ถ้าเกิด กดปุ่มเซตจะเป็นการ ถ้าเกิดไฟเฮิร์ตซ์ขึ้นแปลว่าตัวเลขจะโชว์ความถี่ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นกระแส กดอีกรอบหนึ่งจะเป็นการโชว์แรงดัน ถ้าเกิดกดไปเรื่อยๆจะเป็นการวนลูปของปุ่ม โชว์สถานะทั้งสามสถานะนะครับผม ทีนี้ สังเกตที่การมอนิเตอร์ ถ้าเกิดไฟที่มอนิเตอร์โชว์นั่นจะหมายความว่าพร้อมการทำงานแล้ว ถ้าเกิดเรากด run ได้เลย เอาถ้าเกิดกด run มันจะโชว์ไฟคำว่า run แล้วก็ทำงานนะครับผม แต่ในที่นี้ ไฟ เอ็กซ์ เท็น ติดแปลว่ามันจะเป็นการสตาร์ทภายนอก เริ่มต้นที่ภายนอก ให้เราเปลี่ยนจาก เอ็กซ์ เท็น เป็น พี ยู นะครับผม สังเกตที่ปุ่มขวาล่างนะครับ ถ้าเกิดเรากดครั้งหนึ่งมันจะเป็นโหมด พี ยู ถ้าเกิดไฟสถานะขึ้นโชว์ว่าโหมด พี ยู แล้ว สังเกตที่ Hertz ถ้าเกิดเรากดสตาร์ทความถี่ มันจะวิ่งไปตั้งแต่ที่เราเซตค่าไว้นะครับผม ไปที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเกิดกดหยุด stop ปุ๊บ มันก็จะวิ่ง stop ค่อยๆไหลลงมาคืน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันต้องใช้ความเร็วความถี่อะไรเท่าไหร่ เราต้องไปดูที่ nameplate ของมอเตอร์นะครับว่า มอเตอร์ว่าแต่ละตัวมันต้องใช้ค่าเซตพารามิเตอร์ยังไงนะครับผม ในการเซตโหมดพารามิเตอร์นะครับ สังเกตที่โหมด พี ยู ถ้าเกิดเราจะเซตพารามิเตอร์ได้ เราต้องเข้ามาโหมด พี ยู ก่อน เข้ามา พี ยู ปุ๊บ กดโหมด พารามิเตอร์หมายเลขศูนย์เนี่ยนะครับผม มันจะโชว์ว่าเป็น พารามิเตอร์การเพิ่ม boost torque นะครับผม จะเปลี่ยนพารามิเตอร์เราก็แค่หมุน ไปพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ มันจะโชว์ในคู่มือว่าเป็นพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งเป็นการความเร็วสูงสุดที่ เราจะสั่งให้อินเวอร์เตอร์สั่ง output ไปให้มิเตอร์มาให้มอเตอร์มันหมุนเร็วเท่าไหร่นะครับผม เห็นพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งปุ๊บเรากดเซตแปลว่าเราจะ enter เข้าไปในพารามิเตอร์ตัวนั้นให้มันหมุนที่ความเร็ว ห้าสิบ เฮิรตซ์ความเร็วสูงสุดนะครับผม โอเค ถ้าเกิดเราอยากให้มันหมุนความเร็วสูงสุดที่เท่าไหร่แล้วก็ให้หมุนมาที่ความเร็วนั้น แต่ในที่นี้เราจะให้มันหมุนที่ความเร็ว ห้าสิบ เฮิรตซ์ เรากดได้แล้วเรากด set set ปุ๊บ ทีนี้สังเกตหมายเลขสองก็คือถ้าเกิดเรากดเซตไปแล้ว ถ้าเกิดโดดมาโดดมาหมายเลขสองปุ๊บ แปลว่าเราจะไม่พารามิเตอร์หมายเลขที่หนึ่งมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราเมื่อเรากดเซตปุ๊บ เรามาพารามิเตอร์หมายเลขสองเรากด enter set เข้าไปปุ๊บ ความเร็ว พารามิเตอร์หมายเลขสองนี้คือจะเป็นความเร็วที่ต่ำที่สุดที่มอเตอร์จะหมุนได้ ในที่นี้ความเร็ว ศูนย์เฮิรตซ์ตัวนี้คือถ้าเกิดความเร็วที่จะหมุนได้คือศูนย์เฮิรตซ์จะหมายความว่ามอเตอร์ตัวนั้นจะหยุดหมุน จะหยุดหมุนไม่ได้ความไม่ได้หมายความว่าอินเวอร์เตอร์ยังไม่ทำงานอินเวอร์เตอร์ยังทำงานอยู่แต่หมุนที่ศูนย์เฮิรตซ์ มันก็คือไม่หมุนนั่นแหละ เรากดเซตเข้าไปปุ๊บ พารามิเตอร์หมายเลขสามก็คือความเร็วสูงสุดที่จะให้มอเตอร์ มันหมุนนะครับผม เมื่อกี้มันจะต้องสัมพันธ์กันกับพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งคือเราจะให้อินเวอร์เตอร์มันหมุนเร็วสูงสุดเท่าไหร่ ทีนี้ คือ limit มันไม่ให้ไม่ให้เกินเราที่ตั้งไว้ส่วนพารามิเตอร์หมายเลขสามคือ ถ้าเกิดเราใช้โหมด extend ไฟต้องติดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้โหมด extend ปุ๊บ เราถึงจะมาใช้โหมด พารามิเตอร์หมายเลขสามก็คือให้มันหมุนความเร็วที่สูงสุด ห้าสิบ เฮิรตซ์ก็คือความเร็วสูงสุด พารามิเตอร์หมายเลขสี่ ให้มันหมุนที่ หกสิบ เฮิรตซ์ไม่ อันนี้คือเราจะให้มันหมุนแค่ ความเร็วครึ่งหนึ่งก็คือสัก ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ โอเค ยี่สิบห้า เฮิรตซ์เรากดเซตปุ๊บ หมายเลขสี่ พารามิเตอร์สี่ และ ยี่สิบห้า จะกระพริบสลับไปสลับมา ให้เรากดยืนยันว่าพารามิเตอร์หมายเลขสี่ เราจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะ เรากดเซตปุ๊บ พารามิเตอร์จะโดดต่อต่อไปคือหมายเลขห้า พารามิเตอร์หมายเลขห้าคือความเร็วต่ำสุดที่จะหมุนได้ จะต้องสัมพันธ์กันกับพารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งคือเราเซตไว้สูงสุดที่ความเร็วต้องหมุนความเร็วสูงสุดไม่เกินห้าสิบเฮิรตซ์ต่ำสุดไม่เกินศูนย์เฮิรตซ์ทีนี้เราจะตั้งความเร็วต่ำสุดไว้สัก สิบเฮิรตซ์ละกันกด set enter ว่าโอเค ค่านี้จะถูกเซตนะ เรากดเซตปุ๊บ กด enter พารามิเตอร์หมายเลขเจ็ดเนี่ยคือเป็น เป็นการเร่งความเร็วตั้งแต่หยุด จนไปถึงความเร็วสูงสุดที่ตั้งค่าไว้ ก็คือเราเซตพารามิเตอร์หมายเลขสองเนี่ยก็คือศูนย์เฮิรตซ์ใช่ไหม แล้วก็พารามิเตอร์หมายเลขหนึ่งคือห้าสิบเฮิรตซ์ฉะนั้น พารามิเตอร์หมายเลขเจ็ดเมื่อเราเซตเข้าไปปุ๊บมันขึ้นเลขห้านั่นหมายความว่ามันจะทำความเร็วตั้งแต่ศูนย์เฮิรตซ์ไปจนถึงห้าสิบเฮิรตซ์ภายในเวลาห้าวินาที จะมีโหลดไม่มีโหลดก็ช่างมันจะวิ่งขึ้นไปความเร็วตั้งแต่ศูนย์ถึง ห้าสิบเฮิรตซ์ภายในห้าวินาที โอเคแล้วก็เซตทีนี้เมื่อกี้ขอบมันมีวิ่งขึ้นตั้งแต่ศูนย์ไปถึงความเร็วสูงสุด พารามิเตอร์จะเป็นการสวนทางกันก็คือวิ่งจากความเร็วสูงสุดลงมาความเร็วต่ำสุดก็คือจากห้าสิบเฮิรตซ์ลงมาศูนย์เฮิรตซ์ภายในเวลาห้าวินาทีเราอยากเซตค่าอื่นแล้วก็สามารถหมุนได้ เมื่อเราโอเคเราค่านี้เราพอใจเรากดเซต ปุ๊บ ให้เราหมุนมาที่พารามิเตอร์หมายเลขเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเนี่ย ค่า default มันเลยควรจะเป็นศูนย์เพราะว่าเราจะการสั่งงานอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผ่านหน้าจอ Panel พี ยู ตรงนี้เท่านั้นจะไม่มีการต่อออกภายนอกเราต้องเซตให้เป็นศูนย์เท่านั้นกดเซตปุ๊บ กดโหมดออก เพื่อจะเป็นการ พร้อมให้สั่ง อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับผมเช็คที่มอนิเตอร์สังเกตที่ไฟมอนิเตอร์ว่ามันติดแล้วเช็คที่ไฟ พี ยู แล้วสัญลักษณ์ตรงนี้เราจะดูอะไรให้เรากดตรงนั้น ในที่นี้ให้เรากดไปที่ Hertz แล้วกันถ้าเราต่อมอเตอร์เข้าปุ๊บเรากด start มันจะหมุนตั้งแต่ จะเร่งความเร็วตั้งแต่ศูนย์เฮิรตซ์ไปถึงห้าสิบเฮิรตซ์ภายในห้าวินาที ถ้าเรากด stop ปุ๊บมันจะวิ่งตั้งแต่ห้าสิบเฮิรตซ์ลงมาศูนย์เฮิรตซ์ภายในเวลาห้าวินาที สังเกตดูไฟ run ถ้าเกิดเราสตาร์ทปุ๊บถ้าไฟ run ทำงานอยู่แปลว่ามออินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงานอยู่และ มอเตอร์จะหมุน นะครับผมถ้าเกิดเรา stop ปุ๊บมันจะค่อยๆวิ่งลงมา เมื่อถึงศูนย์เฮิรตซ์เมื่อไหร่ ไฟ run จะหยุดแปลว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะไม่มีการทำงานโอเคปกติแล้วการต่อมอเตอร์เข้ากับ แหล่งจ่ายไฟโดยตรงเนี่ยมันจะหมุน ค่าความเร็วคงที่ตามที่ nameplate เขาบอกไว้นะครับผมสมมุติว่าเราใช้ไฟบ้านเราห้าสิบเฮิรตซ์นะครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์มอเตอร์มันจะหมุนที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ต่อ นาทีนะครับผม แต่นี่คือ แล้วเราจะเอาอะไร ถ้าเกิดว่าเราแบบ อยากให้ความเร็วมันหมุนช้ากว่านี้ ให้มันหมุนสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ต่อนาที เราจะทำยังไง เราไม่สามารถปรับความเร็วนี้ได้โดยตรงนะครับผม เราจะใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งก็คืออินเวอร์เตอร์ ตัวนี้นะครับ มาเป็นการควบคุมความเร็วมอเตอร์อีกรอบหนึ่ง มันจะควบคุมยังไง ปกติถ้าเกิดเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราจะไม่สามารถลดแรงดันไฟฟ้าได้ ถ้าเกิดลดแรงดันไฟฟ้าตามสูตรของ กฎของโอห์มนะครับผม สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม อันนี้คือแรงดัน ถ้าเกิดเราใช้ขับมอเตอร์หนึ่งแรงม้าก็คือ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับผม เจ็ดร้อยสี่สิบห้า หาร สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จะตกกระแสออกมาเป็น สามจุดสามแปด แอมป์ ถ้าเกิดเราลดแรงดันลงนะครับผม เราลดแรงดันลงให้เหลือ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ลองเปลี่ยนดู หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ กระแสมันจะสูงขึ้นเป็น หกจุดเจ็ด แอมป์ ยิ่งเราลดแรงดันลงเท่าไหร่ กระแสยิ่งเพิ่มขึ้น จะทำให้คอยขดลวดมอเตอร์นะมันจะไหม้ไหม้ได้ ทีนี้กลับกัน ถ้าเกิดเราลดกระแสลงล่ะ ลดกระแสลง ลดกระแสจาก สามจุดแปด ให้เหลือ หนึ่งจุด หนึ่ง แอมป์ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า เป็นค่าแรงม้าของมอเตอร์ ให้เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แอมป์ ฉะนั้นแรงดันมันจะเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบห้า โวลต์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นไปได้ขดลวดก็จะไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นไม่ว่าเราจะปรับลดแรงดันหรือว่าปรับกระแส ทุกอย่างมอเตอร์ขดลวดก็จะไม่เหมือนเดิม เราก็เลยใช้อินเวอร์เตอร์มาเป็นการควบคุมแทน จะไม่ได้ควบคุมแรงดัน จะเป็นการควบคุมความถี่นะครับผม ตามสูตร หนึ่ง สอง ศูนย์ F หารด้วย P หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นค่าตายตัวของตามสูตร F คือความถี่บ้านเราที่ใช้คือ ห้าสิบ เฮิรตซ์ P ก็คือขั้วของมอเตอร์ที่จะปรากฏใน nameplate ของมอเตอร์นะครับผม สี่ pole นะครับผม ถ้าเกิดเราเอามาลงตามสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ห้าสิบ หารด้วย สี่ จะเท่ากับ หกพัน หาร สี่ จะเท่ากับ หนึ่งพัน ห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนความถี่ล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิมเราลดความถี่ให้เหลือสัก ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ หาร สี่ เหมือนเดิม ตรงนี้จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ ยี่สิบห้า นะครับผม จะเป็น สามพัน หาร สี่ จะเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นี่คือที่มาที่ไปว่าเราไม่สามารถปรับแรงดันได้ แต่เราจะมาปรับความถี่ตรงนี้ตามสูตร ของ ตามสูตรของตัวนี้นะครับผม จะใช้ปรับความถี่ แต่เราจะสามารถปรับความเร็วอีกประเภทหนึ่งได้คือปรับความปรับขั้วของมอเตอร์ เราจะสามารถเพิ่มขั้วของมอเตอร์จาก สี่ เป็น หก เป็น แปด หรือเปลี่ยนเป็น สอง ก็ได้ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นตามขั้วของมอเตอร์ ยิ่งขั้วน้อยลงความเร็วยิ่งเพิ่ม แต่ torque torque ต่ำ แต่ถ้าเกิด ขั้วมอเตอร์สูง torque จะสูงตาม แต่ในที่นี้เราใช้อินเวอร์เตอร์มาขับแค่นี้เราไม่สามารถเปลี่ยนขั้วมอเตอร์ได้ เราจะควบคุมความเร็วโดยใช้ เปลี่ยนที่ความถี่แทน หนึ่งร้อยยี่สิบ F ส่วน P จะเท่ากับ อาร์ พี เอ็ม ขั้วของมอเตอร์ ถ้าโจทย์กำหนดมา ให้หมุน หนึ่งพัน รอบ แต่เราจะรู้ว่ามันหมุนกี่เฮิร์ตซ์ ตามสูตรเหมือนเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบ F ส่วน P เขากำหนดมาว่าขั้วของมอเตอร์ เท่ากับ สี่ โพล เข้าสูตรก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ F ส่วน สี่ เท่ากับ หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับผม เราจะย้ายข้างก็คือนำหนึ่งร้อย อ่า ย้ายข้างนะครับผม เอา F อยู่ตรงนี้ นำ หนึ่งพัน คูณด้วยขั้วของมอเตอร์ แล้วก็หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งพัน ก็คือ สี่พัน หาร หนึ่งสองศูนย์ นะครับผม หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ จะ ความความถี่ จะเท่ากับ สามสิบสามจุดสามสาม เฮิรตซ์ เรามาเช็คดูว่า สามสิบสามจุดสามสาม เฮิรตซ์เนี่ย มันหมุนเท่ากับ หนึ่งพัน รอบจริงหรือเปล่า ฉะนั้น หนึ่งสองศูนย์ คูณ F ก็คือ สามสิบสามจุดสามสาม หารด้วยขั้วของมอเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สามสิบสามจุดสามสาม ก็คือ สามเก้าเก้าเก้าจุดหก หารด้วย สี่ หาร สี่ จะตกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเก้า อาร์ พี เอ็ม ฉะนั้นสูตรนี้แปลว่าเราชาร์จได้คือ จะควบคุมความเร็วได้ก็ต่อเมื่อเรากำหนดความถี่เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถลดแรงดันหรือลดกระแสได้ครับ โอเคครับผม รอบนี้จะเป็นการ wiring สายของอินเวอร์เตอร์นะครับผม สังเกตที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เสียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ากับ แอล หนึ่ง นะครับ เสียบ N ตรงนี้ N นะครับ เข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์อีกฝั่งหนึ่ง สาย พี อี จะเสียบเข้ากับ พี อี นะครับ ทีนี้ฝั่งขาออกไปหามอเตอร์ U ต่อเข้ากับ ยู หนึ่ง นะครับ V ต่อเข้ากับ วี หนึ่ง W สายนี้ต่อเข้ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ มอเตอร์ชนิดนี้จะมีทั้งหมด หก ขั้วนะครับ เราจะต่อขั้ว ยู หนึ่ง วี หนึ่ง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง เข้ากับอินเวอร์เตอร์ ส่วน ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง จะต่อเป็น star นะครับผม ต่อถึงกันไว้นะครับ ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้น อินเวอร์เตอร์จะพร้อมการทำงานจากที่เราเซตค่าไว้เมื่อกี้นะครับผม ถ้าเรากด run ไปกด run มันจะค่อยๆหมุนตั้งแต่ ศูนย์ เฮิรตซ์ไปถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์ภายในเวลา ห้า วินาทีนะครับผม ความเร็วจากระบบที่ตั้งไว้นะครับผมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ตามอินเวอร์ตามที่เรากดกำหนดไว้ก็คือจากที่สูตรเมื่อกี้ว่ามันต้องหมุน หนึ่งพันห้าร้อย รอบ อันนี้คือเป็น tachometer ชนิดอนาล็อกนะครับ เราจะเซตค่าไว้ตั้งแต่เห็นไหมครับนี่ สี่ร้อย ถึง ห้าพัน นะครับผม มันจะอ่านค่าได้ตั้งแต่ สี่ร้อย รอบต่อนาทีถึง ห้าพัน รอบต่อนาที แต่สเกลเราเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉะนั้นถ้าเกิดเรา selector หมุนมาที่ สี่ร้อย ถึง ห้าพัน รอบ อ่านได้เท่าไหร่ให้นำไปคูณ สิบ นะครับ เราเชื่อมต่อดู หนึ่งพันห้าร้อย รอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหม มันจะหมุน หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบ ให้นำไปคูณ สิบ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ มันจะไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มันจะเป็นนิดๆปิ่มๆ เพราะว่ามันจะมีค่า loss ต่างๆนานา ทีนี้ถ้าเกิดอินเวอร์เตอร์เราปรับความถี่ให้เป็น ยี่สิบห้า เฮิรตซ์หมุน dial เป็น ยี่สิบห้า เฮิรตซ์
มีนักศึกษาที่ถามเมื่อกี้นะครับว่าอาจารย์เราไปประกวดอีกห้องหนึ่ง
ปรับความเร็วมาที่ ยี่สิบห้าเฮิรตซ์ก่อน
เราคิดที่นักศึกษาอธิบายตามที่ของไทยที่อธิบายเข้าใจสุด เพราะว่าอีกห้องหนึ่งมันร้อยห้าสิ มีทั้งหมดห้าสิบสี่คนก็เยอะมาก งั้นเดี๋ยวเอาห้องเราไปประกวดกับห้องเขา
โอเคกดเซต
ว่าที่ใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม
ถ้า ยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์นั่นมันหมายความว่าจะต้องหมุนความเร็วครึ่งหนึ่งของ
ที่ใครแย่สุดหนึ่งสองสาม
ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็คือหมุน เจ็ดร้อย
แล้วก็มาอธิบายให้เขาอีกทีหนึ่ง
ห้าสิบเฮิร์ตซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับถ้าเกิดเรามา
เราก็ฟังไงว่าเออคุณมันก็
ชิดดู
เขาก็ตัดแถวให้ไปเยอะ
มันจะหมุนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ
ที่เป็น Google Form
ประมาณนี้นะครับผม มันจะควบคุมความเร็วได้ลองเปลี่ยนเป็นสามสิบเฮิร์ตซ์
เราให้อ่านให้รู้เรื่องอธิบายให้รู้เรื่อง แล้วถ้าคุณอธิบายไม่รู้เรื่องก็ ไม่ผ่าน
โอเค ประมาณแหละ
ลองลองทดสอบว่ารู้เรื่องไหมอาทิตย์หน้าให้ดูที่หนังสือแล้วตัวหนังสือไปทำตาม ถ้าทำได้ให้ผ่านทำได้ไม่ผ่าน
อันนี้ความเร็วจะเพิ่มขึ้นขึ้นมาจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบขึ้นมาเป็น เก้าร้อย รอบต่อนาทีแล้วนะครับผม
จริงๆคลิปพวกนี้เราไป
โอเค
เพิ่มได้
สำหรับคลิปตอนนี้ก็คือเป็นการควบคุมความเร็ว
พวกเราก็เป็น
ของมอเตอร์โดยใช้อินเวอร์เตอร์
เพิ่มเติม
กำหนดความถี่
ทำให้มันง่ายง่าย
นะครับผม